การตอกขยายท่อทองแดง การตอกขยายท่อทองแดงเพื่อนำไปเชื่อมบักกลีท่อด้วยท่อขนาดเดียวกัน โดยท่อที่เหมาะสมในการตอกขยายควรจะเป็นท่อม้วนหรือท่อซอฟต์ดอล วิธีการตอกขยาย นำท่อทองแดงที่ต้องการมาตอกขยาย มาดัดให้ตรงเสียก่อน เสร็จแล้วทำการรีมลบคมปลายท่อนำท่อมาใส่ที่ตัวล็อกจับท่อ ให้ท่อโผล่พ้นจากตัวจับล็อกประมาณหนึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ ที่จะทำการตอกขยายแล้วล็อกท่อให้แน่น นำตัวตอกขยายมาตอกลงไปตรงๆ จนตัวขยายลงไปสุด เสร็จแล้วใช้คีมหมุนดึงตัวตอกออกมา จะได้ท่อซึ่งขยายแล้ว สามารถนำท่อมาสวมต่อเพื่อทำการเชื่อมบักกลีต่อไป ในการถอดตัวตอกขยายออก หากท่านใช้ค้อนตอกซ้ายขวาของตัวตอก จะทำให้ท่อที่เบ่งขยายมีช่องว่างมากเกินไป หากทำการเชื่อมบักกลีแล้ว เงินเชื่อมจะไหลเข้าไปด้านในมาก